สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับ จาก ซี ดับบลิว ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืช และก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต ถอดแมสออกนะครับ เพราะว่าจะได้ได้ยินเสียงไมค์ชัดๆ แล้วก็เพราะว่าในบริเวณนี้จะไม่ได้มีใครอยู่ใกล้ผมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินหลบแดดมาหน่อยก็ได้ครับผมอ่าสงสารน้องช่างภาพนะครับ โอเคสำหรับวันพุธนี้สำหรับวันพุธนี้ก็จะมาทักทายพี่ๆเหมือนเดิมสำหรับวันพุธนี้เนี่ยผมก็จะมาขออัปเดตในเรื่องของราคา เพราะว่า วันพุธนี้นะ เมื่อตอนตอนนี้ตอนที่เราถ่ายเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่อตอนนี้ประมาณเก้าโมงเช้าเมื่อตอนแปดโมงครึ่งอ่าเมื่อตอนแปดโมงครึ่งผมเพิ่งปรับราคารับซื้อบางอย่างเพราะว่ามีปรับบางรายการเพราะว่าในช่วงช่วงที่ที่เอ่อเมื่อคืนมันมีการแจ้งราคามาจากทางโรงงานว่ามีราคาปรับนะครับผมเช้านี้ก็เลยจัดการปรับให้ลูกค้าของเราเลยไม่ต้องรอ คือในกรณีของบริษัทเหล่านี้ถ้าเกิดสมมติว่าโรงงานที่เราส่งของอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเฮียราคามันปรับขึ้นเช้ามาผมปรับขึ้นให้คุณเลยเออไม่ต้องรออาทิตย์หน้าไม่ต้องรอแค่นั้นขึ้นไปขึ้นตามใช่โอเคสำหรับวันพุธนี้ผมจะมาบอกคร่าวๆก่อนว่าอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ สำหรับวันพุธนี้ผมจะมาบอกคร่าวๆก่อนว่าสินค้ารายการที่ปรับนะครับผมก็จะมีพวกตระกูลขวดเบียร์ อ่าขวดเบียร์ปรับขึ้นเนี่ยเบียร์ช้างปรับขึ้นนะผมเห็นในในในตัวราคามาแล้วมีเบียร์ช้างปรับขึ้นมี กระดาษโอ้กระดาษปรับขึ้นอีกแล้วพวกกระดาษรวมกับกระดาษกระดาษรวมกระดาษเล่มกระดาษเอ่อกระดาษรวมกระดาษเล่มกระดาษขาวดำปรับขึ้นอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ทองแดงมีปรับตัวลงมานิดนึงนะครับผมแต่ไม่เยอะนะครับผม แล้วก็โอเคสำหรับก่อนที่เราจะเริ่มเดินทางไปพรีเมียร์กันนะครับก็อยากจะฝากเหมือนเดิมสำหรับใครที่เข้ามาอยู่ในพรีเมียร์นี้กับเรานะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมสำหรับพรีเมียร์นี้ก็จะมีทั้งผมจะโพสต์ไว้ใน Facebook ในเพจร้าน ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลพิษณุโลกนะครับทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ส่วนใน YouTube เนี่ยผมก็จะมีพีมีมีโพสต์พรีเมียร์ลงไปเหมือนกันในทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็รู้สึกวันวันเสาร์ป่ะครับน้องที่เรามีคลิปโฆษณาโอเคใช่เดี๋ยวน้องผมเขาก็จะจัดการนะครับเอาคลิปโฆษณาของเราต่างๆไปลงใน YouTube ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องทางของเราต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือแม้แต่ใน ไลน์ Business นะครับผมโอเคสำหรับใครเข้ามาแล้วนะครับผมใน Facebook นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นการช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องของราคาให้กับเพื่อนๆของเราได้รับทราบกัน ไปเดินทางกันที่สินค้ารายการตัวแรก อืมอร่อยชะมัด วันนี้เพิ่งลองเทสกาแฟตัวใหม่เป็นกาแฟมาจากน่านครับผมมาจากเวียงสา อร่อยมากมันจะออกแบบผมได้เป็นคนที่ชอบกาแฟอะไรที่มันแบบมีโทนเปรี้ยวๆนิดๆอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคเพื่อมิให้เป็นการเสียเวลามาที่สินค้าตัวแรกก่อนเลยพอดีทางเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนผมเขาบอกว่าเขาแจ้งผมมาว่าโอเคราคามีการปรับขึ้นผมก็เลยปรับขึ้นให้คุณเลย เบียร์ช้างอ่าขวดเบียร์ช้างนะครับผมถ้าคุณมาขายเป็นกิโลจำได้ไหมสิบสองใบเอาไปชั่งกิโลเท่ากับ ห้าจุดห้า กิโลคูณด้วย หนึ่งจุดสามศูนย์ บาทจะเท่ากับประมาณเจ็ดบาทเจ็ดบาทสิบตังค์เจ็ดบาทนิดๆเจ็ดบาทอ่ะตีไปเจ็ดบาท แต่แต่แต่ถ้าคุณเอาใส่ลังมาแต่ถ้าคุณเอาใส่ลังมานะครับวันนี้หน้าร้านผมเนี่ยปรับขึ้นไปเป็นสิบสองบาทหน้าร้านสิบสองบาท นึกภาพตามดูนะเจ็ดนะถ้าเกิดเอาเป็นขวดสิบสองขวดนะมาชั่งกิโลนะเจ็ด แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ห้าบาท ตอนนี้ถ้าเกิดคุณเอามาขายเป็นใบตกเจ็ดบาทถ้าเอาใส่ลังมาขายได้เพิ่มอีกห้าบาทเป็นสิบสองบาทสำหรับลังเบียร์ช้างนะครับผมและก็สำหรับครูชนินครูชนินครูชนินนี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นพี่ชายที่สนิทของผมนะครับครูชนินจากพิรามอุทิศจากโรงเรียนพิรามอุทิศที่เราเคยเข้าไปทำโครงการเขาถามมาว่า ถ้าอยากจะได้พวกกล่องเบียร์แบบนี้นะครับผมจะสามารถหาซื้อได้จากที่ไหนอันนี้ผมแนะนำทริคให้เลยครับครู ถ้าเกิดครูผ่านมาในในเมืองพิษณุโลกนะถ้าผ่านมาในตัวเมืองนะครูมาแวะมาแวะที่ร้านผมรับไปก็ได้นะเดี๋ยวผมขายเดี๋ยวผมแบ่งขายออกไปให้ผมเนี่ยขายออกตอนเนี้ยอยู่คู่ละห้าบาทคู่ละห้าบาทก็คือผมสามารถแบ่งขายออกให้ไปให้ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับถ้าเกิดครูไม่สะดวกมาที่ร้านของผมครูจะไปหาลังเบียร์ได้จากที่ไหน ที่ผมรู้มานะครับครูจะเป็นในเรื่องของร้านของชำ ร้านของชำอ่ะร้านของชำต่างๆร้านขายปลีกขายส่งต่างๆพวกนี้บางทีเขามีลังเบียร์พวกนี้แบ่งขายเราอาจจะไปขอเขาได้ว่าเอ้ยผมขอแบ่งซื้อลังหน่อยได้ไหมแต่เรื่องราคานี่ผมไม่มั่นใจนะอาจจะต้องลองไปคุยกันดูอีกทีอย่างที่ผมบอกเพราะว่ายังไงเนี่ยเอาพวกขวดใส่ลังมายังไงมันก็ได้ราคาสูงกว่ามาขายเป็นกิโลมาขายเป็นใบจริงๆมีขวดอะไรบ้างที่คุณจะต้องใส่ผมเนี่ยจะบอกซ้ำๆว่าขวด ขวดไทยขวดวังวาลีอ่าพูดง่ายคือขวดเหล้าชุมชนนั่นแหละใส่ลังมายังไงก็ได้ราคาสูงกว่าใส่ลังมายังไงก็ได้ราคาสูงกว่าที่เป็นขายเป็นกิโลเบียร์ช้างเนี่ยผมบอกเลยถ้าขายเป็นขวดเนี่ยขายเป็นแก้วเนี่ยมันจะตกอยู่เจ็ดบาทกว่าถ้าขายเป็นเบียร์ตกสิบสองบาทลีโอวันนี้ลีโอหน้าร้านของเก่งนะครับผมก็ยังอยู่ที่ลังละสิบบาทแล้วก็จะมีน้ำหวานน้ำหวานเฮบูบอยจำหน้าตาของมันได้ไหมน้ำหวานเฮบูบอย น้ำหวานเฮบูบอยแบบนี้นะครับผมอ่าจำได้ไหมน้ำหวานเฮบูบอยแบบนี้นะครับวันนี้นะครับอยู่กิโลเอ่ออยู่ลังละสิบบาทขออภัยครับลังละสิบบาทน้ำหวานเฮบูบอยเนี่ยขายเป็นลังเนี่ยดีกว่าขายเป็นแก้วนะผมจะบอกเลย แล้วก็จะมีอะไรตรงนี้ แบนแบนหงอืม พวกแบนหงต่างๆคุณก็ควรจะใส่มามันจะทำให้คุณเนี่ยขายได้ราคาดีที่สุดนะครับผมสำหรับพวกขวดแบนหงต่างๆนะครับ แสงโสมก็ได้แสงโสมก็ใส่ได้ ขวดสองแปดห้าขวดเบนสองแปดห้านะครับอยู่ลังละเจ็ดบาทขวดน้ำหวานอยู่สิบบาทชุมชนอยู่หกบาทชุมชนเล็กอยู่สิบบาทนะครับผมไฮเนเก้นอ่าไฮเนเก้นอันนี้ผมเป็นแฟนคลับเขาไฮเนเก้นลังละสิบเอ็ดบาทลังละสิบเอ็ดบาทใส่มาแล้วก็สำหรับมีอะไรอีกที่เป็นตัวไฮไลท์ของเรา หงกลม นี่ ขวดหง เนี่ยอย่ามาขายเป็นแก้วขาวเด็ดขาดเลยนะผมจะบอกว่าขวดหงทองเนี่ยเอาใส่ลังหงทองมาวันนี้เนี่ยถ้าซื้อเป็นขวดเป็นลังหงทองนะครับผมวันนี้หงทองเนี่ยอยู่ลังละสิบเจ็ดบาทถ้าเอามาขายเป็นแก้วขาวก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ให้แต่คิดว่าน่าจะได้ประมาณไม่เกินสิบบาทไม่ข้ามสิบบาทอะไม่ข้ามสิบบาทแต่ถ้าใส่ลังเนี่ยขึ้นมาเป็นสิบเจ็ดบาท แล้วก็ อย่างวันนี้อ่าอย่างที่เราบอกไปเมื่อต้นคลิปว่าเมื่อเช้าเมื่อตอนแปดโมงครึ่งเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปนี้ผมเพิ่งจะปรับราคาหน้าร้านขึ้นมีอะไรปรับขึ้นบ้าง กระดาษย่อยกระดาษเล่ม หนังสือเล่มหนังสือเล่มนะครับผมพวกหนังสือเล่มแบบนี้นะครับหนังสือเล่มนะครับนิตยสารแมกกาซีนต่างๆปฏิทินนะครับผมรวมไปถึงพวกกระดาษย่อยรวมสีนะฮะนี่กระดาษย่อยรวมสีแบบนี้นะครับนะเป็นพวกฝอยๆสีๆแบบนี้วันนี้ถ้าเป็นกระดาษย่อยเนี่ยหน้าร้านเนี่ยเก่งเนี่ยปรับขึ้นนะครับเป็นสามบาทแล้วสามบาทแล้วนะครับผมปรับขึ้นมาอีกห้าสิบสตางค์สำหรับพวกกระดาษย่อยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวเดินไปดูอ๋อขาวดำไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดู เช้าเช้าเวลาสตาร์ทด้วยกาแฟนี่มันแบบ เหมือนเป็นคนติดกาแฟไปละโอเค กระดาษแข็งกระดาษแข็งนะครับผมกระดาษแข็งเนี่ยวันนี้หน้าบ้านอยู่ห้าบาทห้าบาทแต่เจ้าตัวนี้ แต่เจ้าตัวนี้ นี่กระดาษขาวดำแบบนี้กระดาษสีขาวดำแบบนี้นี่กระดาษขาวดำแบบนี้นี่นะฮะกระดาษขาวดำวันนี้นะครับผมมันปรับขึ้นอีกแล้วนะครับผมกระดาษขาวดำวันนี้ผมปรับขึ้นไปเป็นสี่บาทห้าสิบ สี่บาทห้าสิบแล้วสำหรับกระดาษขาวดำอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝากน้องช่างภาพด้วยนะครับผมเดี๋ยวตอนที่โพสต์ status ให้พี่ ฝากบอกลูกค้านิดนึงว่าวันนี้กระดาษปรับขึ้นสูงมาก โอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีฟีดของโรงพยาบาลได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาผ่านตรงนี้กันสักหน่อยดีกว่า สำหรับสำหรับ สำหรับตัวนี้สำหรับตัวนี้ <laughs> สำหรับตัวนี้อ่าสำหรับอลูมิเนียมกระป๋องตัวนี้อลูมิเนียมกระป๋องนะครับผมวันนี้นะฮะหน้าร้านนะครับปรับขึ้นไปเป็นนะครับผมสามสิบสองบาทแล้วอลูมิเนียมกระป๋องกระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำอัดลมต่างๆนะครับผมวันนี้นะครับปรับขึ้นไปเป็นสามสิบสองบาทแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับน้ำมันพืชเก่าจำได้ไหมน้ำมันพืชเก่าเดี๋ยววันนี้ปี๊บละสองร้อยห้าสิบนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเดินทางต่อดีกว่า อ๋ออันนี้เด็กๆเรายังไม่ได้เก็บเข้าที่เดี๋ยวพี่ฝากตามมาตรงนี้นิดนึง นี่ มีใครรู้บ้างว่าเจ้าพวกนี้สามารถขายได้ มีใครรู้บ้างว่าเจ้าพวกนี้สามารถขายได้เผื่อบางท่านที่ยังไม่รู้วันนี้เก่งวันนี้เก่งวันนี้เก่งจะมาบอกเลยว่าสายยางนะครับเพื่อนๆพี่ๆสายยางนะครับสายยางอ่อนสายยางเนื้อใสสายยางเขียวสามารถขายได้ไม่ต้องไปหาที่ทิ้งท่อ พี วี ซี ไม่ว่าจะเป็นท่อ พี วี ซี สีฟ้าสีเหลืองสีเทาสีขาวขายได้หมดเลย โอเคแล้วก็วันนี้เรามีตัวอย่าง เรามีตัวอย่าง ที่นอนนุ่นจำได้ไหม นี่ที่นอนนุ่นๆแบบนี้จำได้ไหมครับอ่าที่นอนนุ่นที่เป็นเนื้อนุ่นแบบนี้นี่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 เป็นเนื้อนุ่นๆแบบนี้นะ ที่นอนนุ่นมันสามารถขายได้นะครับผมอย่างวันนี้นะที่นอนนุ่นนะครับหน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่นะครับผมกิโลกรัมละสองบาทเนี่ยผมจะบอกว่าที่นอนนุ่นเนี่ยบางคนเนี่ยยังไม่ทราบนะก็จะอาจจะแบบไปหาที่ทิ้งไปหาที่อะไรผมจะบอกว่าถ้าเป็นที่นอนนุ่นเนี่ยหลังจากที่คุณไม่ใช้แล้วเนี่ยพี่ไม่ต้องไปหาที่ทิ้งพี่สามารถเอามาขายได้เลยปกติพวกที่นอนนุ่นเนี่ยสามารถขายได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อดีกว่า ปุยอันนี้ของปุยแยกอะไรไว้บ้างเนี่ย
อันนี้เป็นพลาสติกรวมครับ อันนี้เป็นเพชรสกรีน
โอเค สำหรับเพกใสคุณจำได้ไหมเพกใสพวกขวดแบบเอ่อขวดน้ำดื่มใสปุยพี่ขอขวดน้ำดื่มใสขวด อ่าหยิบมาเลยหยิบมาเลยแล้วปุยหยิบขวดสกรีนขึ้นมาให้พี่อันนึง อ่าจัดมาจัดมาเน่ กล้องดูนะครับถือไว้ถือคู่กันไว้ครับอ่าออกกล้องหน่อยออกกล้องหน่อยขวดอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณควรจะแยกออกมาจากพลาสติกรวมแต่ข้อควรระวังแต่ข้อควรระวังผมอยากให้คุณแยกไอ้เจ้าตัวนี้ออกมาออกมาจากเพกใสไอ้เจ้าเพกสกรีนแบบนี้ที่มันมีการสกรีนหมึกรวมบนขวดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพกใสที่เป็นฉลากแปะรอบขวดแบบนี้นะครับผมมันจะราคาอยู่หน้าร้านนะครับหน้าร้านวันนี้ผมจะซื้ออยู่หกบาทแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าเพกสกรีนแบบนี้มันจะอยู่กิโลกรัมละหนึ่งบาทแต่ถ้าคุณใส่มาด้วยกัน มันก็จะกลายเป็นเพกสกรีนมันก็จะตกกิโลกรัมละหนึ่งบาทเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการคัดแยกให้ถูกต้องนะครับเราอยากให้คุณแยกเพกใสออกมานะครับผมปุ้ยครับเพกอะไรที่ร้านเราไม่ได้ซื้อมั่งจัดมาให้ขวดหนึ่งขวดฟ้าจัดมา จัดขวดฟ้ามาให้พี่หน่อยแล้วก็ขอขวดสไปซ์ด้วยครับขอขวดสไปซ์เดี๋ยวถือให้ด้วย อ่าเราต้องให้เด็กของเราออกมามีส่วนร่วมด้วยนะครับผม โอเคอ่ะ เพกสีสีอะไรบ้างที่เรารับซื้ออ่านี่นะครับอย่างที่น้องผมถือไว้นะครับเพกเอ่อเป็นอะไรนะขวดอะไรวะขวดสไปซ์ขวดสไปซ์สีเขียวแบบนี้นะครับผมยังรับซื้ออยู่นะครับสามารถนำมาขายได้เลยไม่ต้องไปหาที่ทิ้งแล้วขวดแบบไหนบ้างล่ะแล้วขวดแบบไหนบ้างล่ะที่เราไม่ได้รับซื้อปุยครับโชว์เลยครับขวดแบบไหนที่เราไม่ได้รับซื้อบ้าง พวกขวดเพชรนะครับผมที่เป็นสีม่วงแบบนี้สีม่วงแบบนี้นะครับผมทางร้านเรานะครับจะยังไม่ได้รับซื้อนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าขวดสีฟ้าแบบนี้นะครับผมสำหรับขวดสีฟ้าแบบนี้นะฮะโอเคสำหรับขวดสีฟ้าแบบนี้นะครับผมจะค่อนข้างไปรีไซเคิลยากนะครับแต่ปุยถอดจุกให้พี่หน่อยครับ ไอตัวเนี้ยบางร้านอาจจะซื้อบางร้านอาจจะไม่ซื้อแต่เจ้าจุกแบบเนี้ยทุกร้านซื้อแน่นอนพวกจุกสีเหลืองแบบนี้คุณสามารถแกะออกมาได้เลยอ่าอย่างที่น้องผมถือไว้นะครับแกะออกมาได้เลยขอบคุณมากปุย นี่นะเดี๋ยวผมบอกเอ่อสำหรับพี่ชนินนะครับ นี่พวกลังเบียร์พี่ถ้าอยากจะได้ลังไปใส่ไงถ้าพี่ผ่านเข้ามาในตัวเมืองพิโลกนะพี่สามารถแวะร้านผมได้เลยเดี๋ยวผมแบ่งลังไปให้ใส่ จัดมาได้เลย กระดาษแข็งจำได้ไหมกระดาษแข็งกระดาษแข็งนะครับผมหน้าร้านอยู่ห้าบาท ถัดมา อ่าวันนี้คุณแม่ผมลุยเองอีกแล้ว อ่าสำหรับพลาสติกรวม พลาสติกรวมนะครับพลาสติกรวมไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ตะกร้านะครับผมกะละมังนะครับผมโอเค แล้วก็พลาสติกในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขวดสบู่ขวดแชมพูต่างๆวันนี้อยู่ห้าบาทเหมือนเดิมอยู่ห้าบาทเหมือนเดิม อันนี้ทำอะไรครับแม่
มาช่วยแยกเลย
อ๋อมาช่วยแยก
ต้องมาคัดแยกก่อน
นะ แม่จ๋าเอ่ออย่างไอตัวขวด พี วี ซี เบอร์สามเดี๋ยวนี้มันเป็นขวดพวกอะไรบ้างนะแม่ที่เราไม่ได้รับซื้อครับ
ส่วนใหญ่ ก้นขวดเขาจะเขียนว่า พี วี ซี หรือไม่ก็เขียนว่าเบอร์สามหรือไม่ก็เป็นขีดกลาง ตัวนั้นน่ะคือตอนนี้โรงงานที่เราส่งเนี่ย ตอนนี้คือเขายังงดซื้ออยู่
ดูที่ขีดกลางก็ได้ครับแม่
ขีดกลาง ใช่ใช่
ก็คือเป็นพวกเบอร์สาม
แต่จะหายากหน่อยพวกนี้มันจะมีมีน้อยถือว่ามี
เราไม่ค่อยเห็นเนาะแม่เนาะส่วนใหญ่มันจะเป็นขวดอะไรนะครับแม่ขวดกะทิป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นขวดขวดน้ำมัน
อ๋อ
ขวดแชมพูรุ่นเก่า หรือเป็นพวกพวกขวดสมุนไพรใช่
อ๋อใสๆป่ะแม่ อ๋อเก่งนึกออกแล้วพวกขวดแชมพูใสๆรุ่นเก่าเป็นเบอร์สาม
แต่ แต่ไม่ค่อยมีเพราะว่ามันมีจำนวนน้อย
อ๋อ
จำนวนน้อย
โอเคได้เลยครับแม่ก็อย่างที่แม่ผมบอกนะครับแต่แม่ผมเนี่ยเขาจะพยายามแนะนำเสมอว่าพลาสติกเนี่ยจริงๆแล้วนะผมอยากให้ลองดูที่ก้นขวดมันก่อนเลยอยากให้ลองดูที่ก้นขวดมันก่อนเลยถ้าถ้าบริเวณก้นขวดของมันเนี่ยมีเบอร์เขียนไว้แล้วเขียนว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกยาคงยาคุจัดมาขายมาได้เลย ต่อมา จำได้ไหมหนังสือเล่มที่ผมบอกว่าหนังสือเล่มวันนี้มันปรับราคาขึ้นหนังสือเล่มเนี่ยมันปรับขึ้นมาเป็นสามบาทหนังสือเล่มเนี่ยมันปรับขึ้นมาเป็นสามบาทเพราะหนังสือเล่มแบบนี้หนังสือเล่มแบบนี้ แต่ข้อควรข้อควรที่เราอยากจะให้คุณทำมาคืออะไรให้คุณทำมาคืออะไรสมมุติว่าเวลาที่เราจะขายหนังสือเล่มใช่ไหมครับผม ผมเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยลองอย่างนี้ เนี่ย หนังสือเล่มนะถ้ามาขายแบบนี้มาขายแบบนี้นะมันจะตกอยู่สามบาทแต่แต่ถ้าเกิดคุณเปิดมาปุ๊บเอ้ามันเป็นเนื้อสีขาวแล้วพิมพ์ด้วยหมึกดำผมอยากให้คุณฉีกเลยฉีกเลยนี่ฉีกเลย ฉีกแยกข้างในสีขาวออกมาแล้วก็แยกปกออกมาเพราะไอ้เจ้าสีขาวเนี่ยวันนี้หน้าร้านผมปรับขึ้นไปเป็นสี่บาทห้าสิบส่วนในพวกปกเนี่ยอยู่ที่สองบาทห้าสิบอ่าผมอยากให้คุณแยกออกมา โอเคนี่เดี๋ยวน้องๆของผมกำลังแยกกันออกไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหน้าบ้านกันดีกว่า อ่า โอเคเดี๋ยวให้น้องปรับแสงก่อน ผมจะบอกว่าร้านผมเนี่ยร้านผมเนี่ย หาง่ายมากหาง่ายมาก ร้านผมเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์บึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดเลยเออร้านของผมนะครับผมมันจะเข้าได้สองฝั่งครับพี่ๆครับ ถ้าเกิดเข้ามาจากทางฝั่งฝั่งนี้ ทางฝั่งนี้อ่าทางฝั่งนี้มาจากฝั่งบึงพระทางฝั่งบึงพระเนี่ยคือคุณเนี่ยจะเลี้ยวผ่านอ่าจะเลี้ยวตรงเข้าซอยตรงข้างปั๊มเชลเข้ามาอ่าพอคุณเลี้ยวข้ามปั๊มเชลเข้ามาปุ๊บคุณก็ตรงมาเรื่อยคุณก็จะผ่านแอททีคอนโดที่เป็นตึกสูงๆอยู่ตรงนี้นะครับผมเลยร้านผมนิดนึงจะเป็นแอททีคอนโดสูงๆเลย ถัดมานิดนึงเนี่ยคุณก็จะเจอผมเลยเป็นโกดังสีเขียวเป็นโกดังสีเขียวใหญ่ๆอยู่อยู่กลางกลางซอยเลยนะครับผม แล้วก็อ่านี่ถ้าเป็นทางนี้นะถ้ามาทางนี้นะมาทางฝั่งบึงพระนะคุณก็จะผ่านปั๊มเชลผ่านประชาจีนผ่านหมู่บ้านสุภาลัยมาเจอแอททีใหญ่ๆตรงนี้แล้วคุณก็จะเจอผมตรงนี้หน้าร้านก็จะมีป้ายเขียนอยู่นะครับรับซื้อของเก่ารีไซเคิลนะครับผมนี่จะมีป้ายอยู่หน้าโกดังแล้วก็จะมีโกดังเขียวๆอยู่กลางซอย แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาจากทางฝั่งบรมไตรฝั่งนี้ ฝั่งบรมไตรฝั่งนี้อ่าฝั่งบรมไตรฝั่งนี้เนี่ยดูง่ายๆมันจะมีปั๊มซัสโก้แล้วก็มีเซเว่นอยู่คู่กันมีปั๊มซัสโก้กับมีเซเว่นอยู่คู่กันเราสามารถเลี้ยวมาได้เลยเลี้ยวเข้าซอยระหว่างเซเว่นกับซัสโก้แล้วคุณก็ตรงเข้ามาเรื่อยตรงเข้ามาเรื่อยคุณก็จะเจอผมเป็นโกดังสีเขียวใหญ่ๆอยู่กลางซอยเลยร้านของเราเนี่ยหาง่ายมากแล้วก็สามารถเข้ามาขายได้ง่ายมากนะครับผมรถหกล้ออ่าสามารถวิ่งเข้ามาได้เลยนะครับปกติก็จะมีรถหกล้อวิ่งเข้ามาเอาเหล็กมาให้ตลอดนะครับผมโอเคแล้วก็อย่างหน้าร้านนะครับหน้าร้านนะครับผมอ่า หน้าร้านก็จะมีการบอกราคาอย่างชัดเจนนะครับผมสำหรับช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับอ่าผมก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่อยู่ในพรีเมียร์นี้กับเรามาตลอดตลอดพรีเมียร์นะครับวันนี้น่าจะใช้เวลาพูดแบบไม่ได้ยาวมากนะพอดีเราผมมีประชุมต่อนิดนึงโอเคแต่ว่าก็อยากจะรีบมาถ่ายคลิปพรีเมียร์ไว้ก่อนนะจะได้จะได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับผมขอบคุณพี่ๆที่อยู่ในพรีเมียร์นี้กับเราตลอดทั้งคลิปนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราในทุกๆที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube ต่างๆนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับในเรื่องของราคาขยะรีไซเคิลหรือวิธีการจะคัดแยกขยะรีไซเคิลอะไรตัวไหนยังไงคุณสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยจะคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้นะครับผมหรือจะคอมเมนต์ในเพจ Facebook ของผมก็ได้นะครับผมผมขอขอบคุณจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปพบกันอีกทีในวันศุกร์เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปพรีเมียร์ในวันศุกร์อีกทีนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าทุกวันเสาร์เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับคุณสดๆในเพจ Facebook นะครับเพจ Facebook ของผมนะครับเป็น ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลพิษณุโลกครับผมหาไม่ยากเลยจะ search ใน Google ก็ได้นะครับว่ารับซื้อขยะรีไซเคิลพิษณุโลกคุณจะเจอผมอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันดับแรกอยู่ข้างบนของ Google นะครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันอีกทีในวันศุกร์ครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ